สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มีสาระดีๆมาบอกนะครับ พอดี เมื่อกี้นี้มีข้อความแจ้งเตือนจากแอปเป๋าตังนะครับ ว่าถูกรางวัล ก็เลยจะมาทำคลิปแนะนำวิธีการขึ้นเงินรางวัลผ่านแอปเป๋าตังนะครับ โดยวิธีการขึ้นเงินปกติจะมี 2 วิธีนะครับ คือวิธีแรกคือ ขึ้นเงินกับกองฉลากนะครับ กับวิธีที่ 2 คือ ผูกบัญชีกับธนาคารกรุงไทยของเรานะครับ ตอนนี้ผมจะแนะนำวิธีที่ 2 นะครับ เพราะว่าบ้านผมอยู่ไกลกองฉลาก เดี๋ยวฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ตามเข้าไปดูกันในคลิปเลยนะครับ ครับ วันนี้มาทำคลิป ขึ้นเงินกองฉลากให้ดูนะครับ ผ่านแอปเป๋าตังนะครับ เห็นฉลากออกมีข้อความแจ้งเตือนมานะครับ ข้อความแจ้งเตือน มาว่าคุณถูกรางวัล ก็เลยทำคลิปขึ้นมานะครับ เดี๋ยวไปก่อนอื่นหาแอปเป๋าตัง ก่อนอื่นเข้ารหัสนะครับ อย่างแรก เข้าแล้วก็ ไปที่ ปุ่มบริการนะครับ เลือกมาที่ สลากกินแบ่งรัฐบาล เราจะเข้ามาหน้านี้นะครับ ถ้าว่าของคนอื่นจะกรอกเป็นตัวเลขก็ ถ้าว่าอยากดูผลฉลากก็กดดูผลรางวัลทั้งหมดนะครับ ดูผลรางวัลของงวดนี้ รางวัลที่ 1 620405 นะครับ รางวัลเลขท้าย 2 ตัว 53 แล้วถ้าจะดูของฉลากของตัวเองนะครับ กลับมาหน้านี้ กลับมาแล้วก็มาที่หน้า ฉลากของฉันนะครับ มันจะแจ้งเตือนขึ้นมาเลยครับ ว่าคุณถูกรางวัลนะครับ ดูหน้านี้ไว้นะครับ แล้วกดขึ้นรางวัลนะครับ แต่จะมีอื่นๆนะครับ เป็นการผูกบัญชี เพื่อรับรางวัลนะครับ อันนี้ผมผูกกับบัญชีธนาคารกรุงไทยไปแล้วนะครับ ลองดู อันนี้กดขึ้นรางวัลนะครับ กดขึ้นรางวัลไปแล้ว ได้รางวัล แต่ก็จะมีให้เลือกระหว่างขึ้นบัญชีกับที่ผูกไปแล้ว หรือว่าเราจะไปรับที่สำนักงานสลากกินแบ่งนะครับ อันนี้ผมเลือกขึ้นบัญชีที่ธนาคารกรุงไทยที่ผูกไว้แล้วนะครับ ก็ถัดไป กดถัดไป แล้วก็กรอกรายละเอียดนะครับ บ้านเลขที่ ไอ จังหวัดอำเภอ ตำบลแล้วก็รหัสไปรษณีย์นะครับ เดี๋ยวขอย้ายกรอบแป๊บนึงนะครับ แล้วก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็จะขึ้นมาหน้านี้ ก็จะมีชื่อผู้รับเงินนะครับ วิธีขึ้นรางวัลโดยผูกบัญชีกับธนาคารนะครับ แล้วก็มีเลขฉลากที่ถูกงวดที่ชุดที่นะครับ แล้วก็เป็นชนิดรางวัลว่าถูกรางวัลเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ มีหลังจากถูกรางวัลจะหักค่าอากรสแตมป์ 0.5% นะครับ คิดเป็น20 บาท แล้วก็ค่าธรรมเนียมนะครับ 1% คิดเป็น 40 บาท ยอดที่ได้รับเป็น 3,940 นะครับ แล้วเราก็ กดยืนยันนะครับ ก่อนจะยืนยันให้ใส่รหัสผ่านอีกหนึ่งรอบนะครับ เดี๋ยวรอดู นะครับ แล้วก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นรายการนะครับ ทำรายการขึ้นรางวัลสำเร็จนะครับ เงินจะเข้าในบัญชีนะครับ ถ้าเราทำก่อน 23 นาฬิกาจะเข้าเป็นวัน ถัดไปนะครับ เวลา 6 โมงนะครับ ถ้าเราทำหลัง 23 นาฬิกาของวันที่ 16 นะครับ ก็จะเข้าไปอีก 6 นาฬิกาของ 2 วันถัดไปนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ดูฉลาก นะครับ แล้วก็มีรางวัลที่ถูกไว้นะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากติดตามช่องจริน Infinix ด้วยนะครับ ช่องของคนรักการตกปลานะครับ แล้วก็ผมก็มีเหยื่อนะครับ เหยื่อสด เหยื่อเกี่ยว เหยื่อสดนะครับ เกี่ยวเขียด อันนี้ขนาด 2O นะครับ แล้วก็มีเบ็ด ขนาดเบอร์ 15 นะครับ ตัวนี้ แล้วก็มีขนาด 1O นะครับ กับเบ็ดเบอร์ 12 นะครับ เอาไว้เกี่ยวเหยื่อตกปลาช่อนนะครับ หรือตกปลาชะโด อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าคลิปเป็นประโยชน์ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ ถ้าสนใจสินค้านะครับ เข้ามาสั่งซื้อได้ที่ lazada นะครับ ชื่อร้านนะครับ จริน Infinix Shop นะครับ มีสินค้านะครับ สามารถเข้ามาดูได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ช่องจริน Infinix นะครับ